ของแท้ไม่จำเป็นต้องวิ่ง เพราะตัวจริง อยู่นิ่งๆมันก็ มีค่า หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ อี พี ที่แปดครับ ลมพัดโชยโชยอากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้วส่งเสียงร้อง จุกกูจุกกูจุกกู อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาททุกองค์ครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ บางบางเบาเบายามเย็นๆครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ สวยสวยคมคมหล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ สองร้อยบาทจัดไปได้เลย นะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่สองครับ เป็นพระเนื้อดินเก่าครับ เนื้อเก่าเก่ามันมันเลยครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ เก่าได้ใจเลยครับ สองร้อยบาทครับหวานเจี๊ยบครับ รายการที่สามครับเป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับ ปิดตาเม็ดกระบกครับ รายการที่สี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อมันมันเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูบูชาครับ เนื้อเก่าๆออกสำริดเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระปิดตาครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เนื้อมันมันเก่าๆเลยครับ รายการที่หกครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับเนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ นางพญาเมืองกล้วยตากหวานครับ เมืองสองแควครับพิษณุโลกครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆออกสนิมเขียวเลยครับเนื้อโลหะ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับ ได้สัตว์ได้ส่วนเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นพระคงลำพูนครับ เนื้อดินมันๆเก่าๆเลยครับ พระคงลำพูนครับพุทธศิลป์งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ สองร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่เก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะกับดำเลยครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดก็เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งแก่ง แน่นแน่นมันมันเลยครับลงรักเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับด้านหลังโรยแร่ด้วยครับ โรยแร่ กายสิทธิ์ครับเพชรหน้าทั่งครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระพุทธชินราชครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันมันแก่งแก่งเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ น่าศรัทธาครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระเนื้อดินครับน่าจะเป็นกีบบัวครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับ พระกีบบัวครับเมืองกำแพงเพชรครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังแบบครับ เนื้อผงคุกลักหลังแบบครับเนื้อมันๆเลยครับ มันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมมันมันเลยครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ สวยถูกอกถูกใจเลยครับ รายการที่ยี่สิบก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ ด้านหลังปั๊มปั๊มหมึกรูปเจดีย์ครับ เนื้อนวลๆเลยครับ ตุ๊บตุ๊บตับตับเลยครับ หนึกนุ่มครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ เนื้อนวลนวลขาวขาวเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ สองร้อยบาทจัดไปได้เลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับแน่นๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาหลวงปู่ทองหลังยันครับ สวยๆเลยครับ น่าจะเป็นเนื้อดินครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ เนียนๆเลยครับ มันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์ขาโต๊ะครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ มีคราบลาลักษณ์ด้วยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จลงรักเก่าครับ สมเด็จหลังเต่าครับ นวลนวลเลยครับ นวลนวลแน่นแน่นเลยครับ คราบลาลักเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระนางพญาเนื้อผงครับ นุ่มๆเนียนเนียนแน่นแน่นเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่สามสิบครับเป็นพระสมเด็จครับบางขุนพรหมครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ เนื้อออกสีเหลืองเลยครับ นวลนวลแน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นแก่งแก่งเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อมันมันแก่งแก่งเลยครับ พิมพ์เจ็ดชั้นครับอกล่องหูบายสีครับ รายการที่สามสิบสามครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมหล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเนียนเนียนมันมันเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ รักเก่าเก่าแห้งแห้งเลยครับเนื้อแก่งแก่งเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ นางพญาครับน่าจะเป็นพระกุครับ เมืองพิษณุโลกครับ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวรครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อแก่งแก่งเลยครับ แก่งแก่งแน่นแน่นนวลนวลเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ ตุ๊บตุ๊บตับตับเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จนางพญาเนื้อดินครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ สองร้อยบาทครับ ก็เอื้อมถึงครับไม่ไกลเกินฝันครับ สองร้อยบาทก็จับต้องได้ครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ องค์นี้สวยครับ เนื้อหนึกนุ่มครับแน่นๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงครับขาวขาวมันๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นพระปิดตาเนื้อผง คุกลักหลังแบบครับ ปิดตาพิมพ์หูกระต่ายครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลแก่งแก่งเลยครับ สวยน่ามองน่าบูชาครับ สวยเกินคำบรรยายครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ นวลนวลหนึกหนึกนุ่มนุ่มเลยครับ ตุ๊บตุ๊บตับตับเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวของพระด้วยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ไม่รักแล้วจะไปรักแมวที่ไหนครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ พิเศษถาดที่สองครับ เป็นเหรียญจตุคามรามเทพครับ องค์พ่อจตุคามรามเทพครับเลี่ยมเก่าครับ ไม่ทราบปีครับ หลังเจดีย์ครับ รายการที่สองครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สามครับเป็นพระนางพญาครับ นางพญาเนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ น่าจะเป็นพิมพ์สังคติครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระนางพญาครับ เนื้อเก่าๆเลยครับเนื้อดินเก่าๆเลยครับ อุดกิ่งด้านในครับ เสียงกิ่งดังกังวานเลยครับ หรือจะเป็นเหล็กไหลครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่ห้าครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อวัดเขา น่าจะเป็นวัดเขาตะเขาครับปีสองสี่กว่าครับ สองสี่หก หกสี่ครับ สองสี่หกแปดครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับเหรียญพระ หลวงพ่อวัดเขาตะเขาครับ รายการสุดท้ายครับ เป็นพระ เนื้อผงครับน่าจะเป็นเนื้อดินครับ เนื้อดินจันลอยครับหลวงพ่อโหน่งครับ วัดคลองมะดันครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เจาะรูด้วยครับ เนื้อมันๆเลยครับ ดินเก่าโบราณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆ ราคาเบาๆ ยามเย็นๆครับ สวยนิดๆ พอสะกิดใจครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ขอบคุณครับ